สวัสดีครับ อันนี้ก็เป็นเหรียญรอห้านะครับ จากคลิปที่แล้วหลายๆคลิปนะครับ ก็อัดไว้ อันนี้ก่อนจะส่งของนะครับ ก็มีคนติดจองไว้แล้วนะครับ หนึ่งสองเจ็ดนะครับ ตัวนี้เล่นกันเป็นแสนนะครับ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้า สภาพก็ไม่ได้สวยมากครับผม ก็มีรูเนาะ ราคาก็จับต้องได้นะครับ ได้แบ่งไปแล้ว นี่เหรียญนี้ก็ค่อนข้างที่จะเจอน้อยนะครับ หายากมาก สภาพสมบูรณ์ ก็สภาพนี้ก็เล่นหากันก็อยู่ประมาณหลักหมื่นนะครับ หลายๆหมื่นนะครับ แต่เกิดสวยกว่านี้เล่นหากันก็หลักแสนนะครับ นี่ฮะ เหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่ห้า เป็นเหรียญพระราชทานนะครับ ในพิธีเพลิงศพนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ห้าเลยนะครับ เหรียญนี้ก็ไม่ได้ผลิตออกมาใช้นะครับ เพราะว่าก็เอาไปหล่อเป็นเหรียญรัชกาลที่หกทั้งหมดเลยนะครับ ก็เหลือให้เห็นไม่ไม่ไม่เยอะครับผมน้อยมากครับ ส่วนใหญ่ก็เอามาแจกจ่ายกันนะครับ วันนี้ก็ได้เอามาให้ชมกันประมาณนี้นะครับนะครับ เหรียญแท้ก็จะมีฟันเฟืองประมาณนี้นะ จะมีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กๆนะครับ ตรงกลางตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตัวเล็กๆนะครับ เหรียญเก๊ทำออกมาเยอะมากนะครับ ต้องระวังกันด้วย อันนี้เป็นเหรียญรอห้าหนึ่งสองเจ็ดนะครับ รอสอเป็นเหรียญหัวหนามนะครับ ดูครับ ฟันเฟืองจะเสมอกันหมดเลยนะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลางเล็กๆอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ครับ ใครที่ดูไม่เป็นก็ระวังด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ก็เอามาให้ดูนะครับ เป็นวิทยาทานแบบว่าเผื่อไปเจอของแท้นะครับ <coughs> ของเก๊ก็เยอะมากนะครับ ต้องระวังกันด้วย อันที่ผมบอกไปนะครับ เรื่องฟันเฟืองนะครับ ดูตรงนั้นนะจบเลยนะครับ นะครับ เหรียญราคาหลักแสนนะครับ สวยๆเล่นกันประมาณแสนหนึ่งถึงสามแสนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ใครเห็นมีประโยชน์ก็ดูให้จบแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นคลิปเล็กๆนะครับผมสั้นๆสามนาที มีประโยชน์มากน้อยก็ขอบคุณมากนะครับ ฝากดูให้จบด้วยนะครับ ดูจบแล้วขอให้ทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เอามาประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ๆใครเห็นคลิปนี้ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์นะครับ เพราะว่าคลิปนี้คนเอาไปทำหวยเยอะมากครับผม เหรียญนี้เอาไปทำหวยเยอะมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ